ดูหล่อมากเลยอะ
ลูกค้าบอกเก่งเก็บรถหล่อ
<laughs>
ให้ไปให้สาวๆมอง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาน้องไปเปลี่ยนล้อคาร์บอนนะครับ เพราะว่าของเดิมที่ได้มาแต่แรกมันเป็นล้ออลูนะครับ ก็อยากจะไปเปลี่ยนเป็นล้อคาร์บอนให้มันดูดีกว่าเดิมหน่อยเดี๋ยวไปถึงแล้วก็จะได้เห็นว่ามันจะหล่อขึ้นไหม ตื่นเต้นแล้วไปดู เอาน้องออกมารอพี่โบ เดี๋ยวเอาขึ้นรถไป ตอนนี้เราก็มาถึงBike Center แล้วนะครับ อยู่แถวพระราม2เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าพี่เขาบริการอะไร ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน Bike Center พี่ๆเขาให้คำแนะนำดีมากเลย บอกรายละเอียดทุกอย่างครับก็ดู ของขายเยอะนะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลง
อันนี้ล้อคาร์บอน
น้ำทะเลหนุน
กับอันนี้ล้ออลูนะ หนัก คนละเรื่อง ตอนนี้เปลี่ยนล้อก็ต้องเปลี่ยนใบดิสด้วยนะ
ใช่ครับต้องเปลี่ยนใบดิสด้วย
ครับเดี๋ยวเรา
ได้ครับ
ในคลิปคลิปนี้ เป็นคนเด็กโซเขาบอกว่าคลิปนี้คนดูเป็นล้านมาดูหมูเด้งยังไง
ผู้หญิงชาวเพชรบูรณ์อายุ 10 ปีครับ อยู่กับคุณย่าทุกเช้ามาใส่บาตรให้พระทุกวัน และ
น้องหมูเด้งที่เขารันโครงการเมื่อคุณได้เจอเค้กหมูเด้งน่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหวร้านเค้กคุณจอมอยู่ในพื้นที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวทิ้งเอาไว้มีภาพนี้ให้ผู้ชมดูก็แล้วกันค่ะโอ้โหเค้กแบบนะนะคะ
โอเค
8 โล 16
8.16 8.1อะครับ
เปลี่ยนเสร็จแล้วยังรอเลย
ที่ต้องไปที่นี่นะก็เพราะว่า
ค่าเสียหายวันนี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนล้อคาร์บอนแล้วยังหล่อเลย แล้วก็เบาขึ้นด้วย เดี๋ยวลอง กลับไปขี่ว่า feeling ความรู้สึกจากล้ออลูมาเป็นคาร์บอนนะมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหน แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวรอรถ โบ๊ทมารับนะครับ แล้วก็จะถึงเวลากลับบ้านแล้ว ขอบคุณร้าน Bike Center RAMA2 ด้วยพี่ๆน่ารักมากเลยครับ แล้วก็ ใจดีมากๆเลยทั้งพี่ๆทั้งสองคนคอยแนะนำแล้วก็ friendly เป็นกันเองมากครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยครับ ใช้บริการได้ ราคาดี ดูหล่อมากเลยอะ
ลูกค้าบอกเจ๋งเก็บรถหล่อ
<laughs>
ให้ไปให้สาวๆมอง มันดูโหดขึ้น อันนี้เก็บไว้เก็บเวลาถอด
ขอบคุณครับพี่ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ไปเปลี่ยนมาเป็นไง ดูหล่อขึ้นนะ ขอบ 50 เป็นคาร์บอน หนักประมาณ 1.29 กิโล ความรู้สึกที่สัมผัสก็คือมันเบาขึ้นจริงๆนะ แต่ feeling ยังไม่รู้ว่า feeling มันเป็นไง เดี๋ยวต้องไปลองปั่นดูก่อน แล้วเดี๋ยวมารีวิว feeling การปั่นให้ดูดีกว่า บ๊ายบาย